ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 7 คู่เป็นทางด้านของฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับคู่แรกเริ่มกันที่ 4 ทุ่มตรงครับคาซัคสถานเปิดบ้านรับการเยือนของซานมารีโนนะครับคู่เที่ยงคืนตรงครับ2คู่นะครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์เปิดบ้านรับการเยือนของไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของมอลโดวาครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอลเบเนียนะครับขยับกันไปที่ 2:45 นาทีครับอังกฤษครับวันนี้สิงโตจะเป็นยังไงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของมอลต้านะครับถ้าชนะนัดนี้ไม่ต้องดูเหตุดูผลอะไรทั้งนั้นนะครับเข้ารอบกันไปแบบฉลุยเลยคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของอิตาลีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาซิโดเนียเหนือนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโปแลนด์ครับวันนี้ตัดกับทางด้านของชานรัฐเช็กนะครับคู่สุดท้ายครับเดนมาร์กโคนมวันนี้เปิดบ้านรับของแข็งทีเดียวนะครับเจอกับทางด้านของสโลวีเนียนะครับสนุกแน่นอนครับทั้งหมด7คู่ค่ำคืนนี้ครับเหลาร้อยหลาเอามาฝากกันแบบเนื้อๆเน้นๆอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP นะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @ ครับ100 RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของคาซัคสถานครับเปิดบ้านรับการเยือนของซานมารีโนนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางด้านของคาซัคสถานไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้3-0นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของคาซัคครับชนะได้ขาดด้วยนะครับทั้ง3นัดเลยยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกครับเจอกันนะครับสำหรับทางด้านของคาซัคสถานกับซานมารีโนครับมาดูผลงานกันบ้างครับคาซัคสถานนัดล่าสุดไปเยือนฟินแลนด์ชนะมาได้2-1ครับก่อนหน้านั้นครับแพ้ให้กับเดนมาร์กนะครับ 3-1 ในเกมเยือนชนะไอร์แลนด์เหนือนะครับในการเปิดบ้านชนะไปนะครับที่เหลือก็ยังพอเก็บคะแนนได้ครับในกลุ่มนะครับทางด้านของสถิติเนี่ย20 นัดหลังคาซัคสถานชนะไป11ครับเสมอ1แพ้8แฮนดิแคปเปิดไป20นัดทำเงินไป13แพ้ไป7ครับสกอร์สูง11สกอร์ต่ำ9นัดหน้านัดสุดท้ายนะครับคาซัคสถานไปเยือนสโลวีเนียนะครับทางด้านของซานมารีโนบ้างนี่ครับแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับในกลุ่มก็หมดลุ้นไปแล้วนะครับนัดล่าสุดครับแพ้ให้กับเดนมาร์กไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับไอร์แลนด์เหนือครับเกมเยือน 3-0 นะครับสถิติ20นัดครับเสมอไป2ยังไม่ชนะใครนะครับแพ้ถึง18นัดครับแฮนดิแคปเปิดไป20นัดทำเงินได้ถึง11ครับแพ้ไป9นัดถือว่าเป็นบอลรองที่ทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับไม่ค่อยจะผ่านแฮนดิแคปใครมาเจอกับซานมารีโน่ก็ต่อค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับสกอร์สูง10ครับสกอร์ต่ำ10นะครับนัดสุดท้ายก็เป็นทางด้านของซานมารีโน่เปิดบ้านรับฟินแลนด์ครับในกลุ่มนี้กลุ่ม H นะครับเป็นทางด้านของคาซัคสถานอยู่อันดับ3ครับยังพอมีลุ้นอยู่อีก2นัดนะครับนัดนี้ก็ถือว่าถ้าเก็บ3แต้มได้ครับนัดที่เหลืออีก2นัดเนี่ยนัดที่เหลืออีก1นัดนะครับก็มีลุ้นอยู่นะครับสำหรับคาซัคสถานก็ภาวนาให้ทั้งคู่ข้างบนเนี่ยเสมอกันก่อนนะครับทางด้านของซานมารีโนยังไม่มีคะแนนนะครับแพ้รวด8นัดนะครับยิงได้แค่ลูกเดียวครับเสียไปถึง 26 ลูกนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของคาซัคสถานครับเปิดต่อมาที่ราคา 3 ลูกเต็มเลยนะครับน้ำลบ10สกอร์สูงเนี่ยอยู่ที่3ลูกครึ่งครับน้ำลบ10เช่นกันราคารองอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำบวก10คู่นี้ยังมองว่าคาซัคสถานน่าจะโหมบุกเข้าใส่ซานมารีโน่นะครับหลังจากที่ซานมารีโน่ครับนัดล่าสุดเนี่ยกินแฮนดิแคปมาได้ด้วยนะครับแพ้เดนมาร์กแค่ 2-1 เท่านั้นแต่นัดนี้เป็นทีมเยือนนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าคาซัคสถานนะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่3เอานะครับว่าจะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับคู่นี้ให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างคาซัคสถานครับราคา2ลูกครึ่งควบ3หรือ3ลูกเต็มครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของไอร์แลนด์เหนือนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดฟินแลนด์บุกไปเยือนไอร์แลนด์เหนือครับชนะได้1-0นะครับเจอกันทั้งหมด6นัดหลังเนี่ยฟินแลนด์ชนะไป2ครับเสมอกัน2ไอร์แลนด์เหนือชนะไป2นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป5นัดฟินแลนด์ทำเงินได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเจ้ากันไป1นัดที่เหลือก็เป็นทางด้านของไอร์แลนด์เหนือครับเก็บกินทั้งหมด3นัดครับสกอร์สูง3สกอร์ต่ำ3ครับเจอกันมา6นัดผลงานล่าสุดของฟินแลนด์นะครับก็เป็นทางด้านของเปิดบ้านแพ้ให้กับคาซัคสถานไป 2-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนสโลวีเนียครับแพ้ไป 3-0 แพ้เดนมาร์ก 1-0 3 นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมา3นัดติดเช่นกันนะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำถึง 15 นัดนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับทั้งประตูนะครับทั้งการยิงประตูแล้วก็เกมรับนะครับนัดสุดท้ายฟินแลนด์ไปเยือนซานมารีโน่นะครับทางด้านของไอร์แลนด์เหนือบ้างนะครับก็หมดลุ้นไปแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับสโลวีเนียไป 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นชนะซานมารีโน่ได้ 3-0 ครับแพ้ให้กับคาซัคสถานแพ้ให้กับสโลวีเนียนะครับแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับในกลุ่มสถิติ 20 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 12 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินได้แค่ 4 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 15 ครับสกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 12 นะครับนัดหน้าไอร์แลนด์เหนือเจอเดนมาร์กครับกลุ่มนี้กลุ่ม H นะครับสโลวีเนียนำเป็นจ่าฝูงคะแนนเท่ากับเดนมาร์กนะครับจำเป็นต้องมี 3 แต้มนะครับทางด้านของฟินแลนด์กับไอร์แลนด์เหนือในหมดลุ้นไปแล้วเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนะครับคู่นี้นะครับราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของฟินแลนด์ครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำลบ10สวยๆเลยนะครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของฟินแลนด์ครับถือว่าดูดีนะครับเล่นในบ้านตัวเล่นก็อยู่กันครบแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ฟินแลนด์ครับราคาครึ่งลูกน้ำลบ10สวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นทางด้านของมอลโดวาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแอลเบเนียนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด4นัดเป็นแอลเบเนียชนะไป3นัดครับเสมอไป1นัดทางด้านของมอลโดวายังไม่เคยชนะแอลเบเนียได้นะครับผลงาน4นัดเนี่ยแฮนดิแคปที่เปิดมามอลโดวาทำเงินไป1นัดนะครับก็คือนัดที่เสมอกับแอลเบเนียนะครับในการอุ่นเครื่องนัดอย่างเป็นทางการปี 2019 ถึง 2023 เนี่ยก็เป็นทางด้านของแอลเบเนียนะครับทางนั้นนะครับที่ชนะแล้วก็กินแฮนดิแคปได้นะครับผลงานของทั้งคู่ครับมอลโดวาก่อนนะครับนัดล่าสุดมอลโดวาไปเยือนโปแลนด์ครับเสมอไป1-1ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับสวีเดนครับ 3-1 นะครับชนะมูกอเฟโร 1-0 เสมอออสเตรียครับ1-1นะครับก็ถือว่าเหนียวพอสมควรแล้วก็เอาชนะโปแลนด์ได้ด้วยนะครับสำหรับมอลโดวานะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 7 เสมอ 5 ครับแพ้ 8 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 10 ครับเจ้าไป ทางด้านของแพ้ไป 10 นะครับชนะ 10 แพ้ 10 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับทางด้านของมอลโดวานัดหน้าไปเยือนเช็คครับมาดูแอลเบเนียบ้างนะครับเป็นม้ามืดทีเดียวนะครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องก็ชนะบัลแกเรียไปได้ครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านนะครับชนะเช็คไป 3-0 ชนะโปแลนด์ไป 2-0 ไม่ธรรมดานะครับสำหรับแอลเบเนียน่าจับตามองทีเดียวถ้าเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายในบอลยูโรเนี่ยก็น่าตามทีเดียวนะครับสำหรับแอลเบเนียนะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 7 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 3 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 7 ครับสกอร์ต่ำ 13 3 นัดล่าสุดชนะรวดนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเช็คเสมอนะครับที่เหลือก็ชนะมีแพ้นัดเดียวก็คือแพ้ให้กับโปแลนด์นะครับนัดเดียวเท่านั้นในกลุ่มนะครับผลงานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับในกลุ่มเนี่ยเป็นทางด้านของแอลเบเนียครับนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับเหลืออีกแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับแข่งไป 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 11 เสีย 3 มี 13 คะแนนครับนำเป็นจ่าฝูงครับมอลโดว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับถ้านัดนี้มีแต้มนะครับอยู่อันดับที่ 4 ครับสำหรับมอลโดว่านะครับแข่งไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 ครับแพ้ 1 มี 9 คะแนนนะครับยิงได้ 6 เสีย 6ก็ถือว่ามีลุ้นอยู่ไกลๆครับสำหรับมอลโดว่าคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของแอลเบเนียครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกครับน้ำขาวเลยนะครับก็สูงอยู่ที่ 2 ลูกเต็มครับน้ำขาวครับสำหรับคู่นี้แฮนดิแคปมองชัดมากนะครับว่าเป็นทางด้านของแอลเบเนียหรือไม่งั้นก็มอลโดว่านะครับไม่น่าจะยิงเกิน 2 ลูกนะครับอาจจะชนะเบียดกันแค่1 ประตูเท่านั้นนะครับสกอร์ 1-0 เนี่ยทดกันไว้รอได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านของมอลโดวานะครับเล่นในบ้านถือว่าดูดีแต่เจอแอลเบเนียช่วงนี้ชั่วโมงนี้เรียกกันว่าปอนต่อปอนเนี่ยแอลเบเนียไม่แพ้ใครนะครับสำหรับคู่นี้เหล่าระหลายังมองว่าแอลเบเนียครับมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะได้ให้ต่อที่ทีมเยือนอย่างแอลเบเนียครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวขาวสวยๆครับไปต่อกันที่ทีมมหาชนคนบอลต่อครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นทางด้านของสิงโตครับอังกฤษครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมอลต้านะครับผลการพบกันทั้งหมด 3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของอังกฤษนะครับชนะได้ทั้งหมด 3 นัดนัดล่าสุดชนะไปถึง 4-0 กินแฮนดิแคปมาได้ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นถ้าอังกฤษเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ แฮนดิแคปไปนะครับต่อค่อนข้างที่จะเยอะชนะได้แค่ 2-0 เท่านั้นแต่อังกฤษยังไม่เสียประตูให้กับมอลโดวานะครับมาดูสถิติกันบ้างครับอังกฤษนัดล่าสุดนะครับชนะอิตาลีไปในบ้านเนี่ย3-1 เก็บ 3 คะแนนสำคัญมาได้เลยให้อิตาลีเนี่ยไปกดเอากับทีมข้างล่างเอานะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่อง 2 นัดครับชนะออสเตรเลียนะครับชนะสกอตแลนด์ครับอังกฤษนะครับเสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นในการอุ่นเครื่องครับแต่นัดล่าสุดเสียให้กับอิตาลีครับการเป็นทีมเยือนอังกฤษไปเยือนยูเครนครับเก็บได้แค่1คะแนนที่เหลือเก็บคะแนนมาได้เพียบเลยนะครับสถิติของเจ้าบ้านก่อนนะครับทางด้านของ อังกฤษนะครับ 20 นัดหลังครับชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 11 ครับแพ้ไป 9 สกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับทางด้านของมอลต้าบ้างนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยแพ้กับยูเครนครับ3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนอิตาลีแพ้ไป 4-0 นะครับแพ้ให้กับมาซิโดเนียเหนือ 2-0 ครับผลงาน 20 นัดหลังชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 12 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 10 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 8 ครับสกอร์สูง 9 ครับสกอร์ต่ำ 11 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับสำหรับมอลต้าในบอลรองนะครับทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม C ครับอังกฤษเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป 6 นัดมี 16 คะแนนนะครับชนะ 5 เสมอ 1 ยิงได้ 19 เสีย 3 ทางด้านของมอลต้ายังไม่มีคะแนนครับ 7 นัดแพ้ 7 นัดรวดครับยิงได้ 2 เสีย 18 ก็ถือว่าเป็นทีมค่อนข้างที่จะหมดลุ้นไปแล้วล่ะครับสำหรับมอลต้าเจอโอ้โหเรียกกันว่าทีมแข็งๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนอิตาลีมาซิโดเนียเหนือปีนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับอังกฤษนัดนี้ครับถ้าชนะเนี่ยชนะแค่ลูก2ลูกมันไม่น่าจะพอนะครับถ้าชนะเยอะๆเนี่ยเรียกว่าการันตีเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของอังกฤษครับเปิดต่อมาที่3ลูกครึ่งควบ4เลยนะครับเหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าอังกฤษค่อนข้างที่จะขาดครับน้ำบวก10ถึงว่าน้อยไปหน่อยแต่ก็น่าจะพอลุ้นได้แหละครับสำหรับอังกฤษนะครับในวันนี้เนี่ยเกิน4ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อังกฤษครับ 4-5 ลูกมันต้องมีครับเจอมอลต้าแบบนี้ครับเรียกความมั่นใจรวมถึงกินแฮนดิแคปให้ด้วยแล้วกันนะครับให้ต่อที่อังกฤษครับราคา3ลูกครึ่งควบ4ครับในค่ำคืนนี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของอิตาลีครับเปิดบ้านรับการเยือนของมาซิโดเนียเหนือนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของมาซิโดเนียนะครับนัดนั้นก็ให้เป็นทีเด็ดไปด้วยก็เสมอกับอิตาลีไปครับ1-1ก็จังนับรับตังกันไปนะครับในวันนั้นนะครับเจอกันมาทั้งหมด4นัดครับอิตาลีชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเสมอกัน2นัดมาซิโดเนียเหนือชนะได้1นัดนะครับในนู่นเลยครับยูโรปี 2022 นะครับในเวิลด์คัพนะครับโซนยุโรปคัดเลือกเวิลด์คัพก็เป็นทางด้านของมาซิโดเนียเหนือนะครับชนะไปได้1-0ครับมาดูทางด้านของสถิติบ้างครับอิตาลีนัดล่าสุดไปเยือนอังกฤษแพ้ไป 3-1 ก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยชนะมอลต้าชนะยูเครนนะครับเสมอมาซิโดเนียสถิติ 20 นัดหลังชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดสุดท้ายของกลุ่มเนี่ยอิตาลีตัดกับยูเครนเลยครับแต่เป็นทางด้านของอิตาลีเป็นทีมเยือนนะครับมาดูทางด้านของมาซิโดเนียเหนือบ้างนะครับสถานการณ์ในกลุ่มกลับมาดีแล้วนะครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องก็ชนะอาร์เมเนียไปได้ 3-1 ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนยูเครนครับแพ้ 2-0 นะครับชนะมอลต้า 2-0 เสมออิตาลีครับแพ้อังกฤษถึง 7-0 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับยูเครนนะครับก็ถือว่าเป็น ล่างอันดับล่างอยู่นะครับในกลุ่มนะครับสำหรับทางด้านของมาซิโดเนียเหนือสถิติ 20 นัดครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัด แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดนะครับทำเงินไป 6 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 12 สกอร์สูง 8 ครับสกอร์ต่ำ 12 นัดหน้ามาซิโดเนียเหนือเจอกับอังกฤษถ้าอังกฤษนัดนี้เข้ารอบนัดหน้ามาซิโดเนียเหนืองานง่ายมาหน่อยนะครับนัดนี้มาซิโดเนียเหนือก็เชียร์อังกฤษเต็มข้อแล้วกันนะครับกลุ่มนี้ก็น่าลุ้นครับ2ทั้ง 3 ทีมเลยครับยูเครนอิตาลีมาซิโดเนียเหนือนะครับนัดนี้ถ้ามี 3 แต้มนะครับมาซิโดเนียเหนือก็อาจจะมีลุ้นนะครับที่จะเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับนัดสุดท้ายก็ต้องไปเจอกับทางด้านของอังกฤษเลยครับสำหรับมาซิโดเนียเหนือนะครับก็งานค่อนข้างที่จะยากอิตาลีก็ไปตัดกับยูเครนอีกทีนึงนะกันนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของอิตาลีครับเปิดต่อมาแพงทีเดียวครับอยู่ที่2ลูกเต็มน้ำขาว2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเนี่ยมองว่าอิตาลีถ้วนๆเลยนะครับก็เป็นทางด้านของทีมอัซซูรี่เลยครับวันนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ทางด้านของมาซิโดเนียเหนือวันนี้ไม่น่าจะยอมแน่นอนนะครับสู้สุดใจครับถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าอิตาลีต่อแพงครับให้รองที่มาซิโดเนียเหนือครับราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งหรือ2ลูกเต็มๆครับน้ำเต็มๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโปแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสหรัฐเช็กนะครับคู่นี้เจอกันมา3นัดหลังเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับช่วงหลังนี้นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านของเช็กนะครับชนะไปในบ้านใน 3-1 ก่อนนั้นอุ่นเครื่องครับเจอกันไปนะครับชนะกันไปคนละนัดนะครับเช็กชนะไป1นัดโปแลนด์ชนะไป1นัดนะครับในคัดเลือกยูโรปี 2012 เนี่ยเป็นเช็คนะครับบุกมาเยือนโปแลนด์แล้วก็ชนะได้ 1-0 สกอร์ค่อนข้างที่จะเป็น 1-0 ซะเยอะนะครับคู่นี้เจอมา 7 นัดครับโปแลนด์ชนะไป 3 ครับเช็คชนะไป 4 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 7 นัดโปแลนด์ทำเงินไป 3 เช็คทำเงินไป 4 คู่นี้ต่อกันค่อนข้างที่จะไม่แพงครับแล้วก็ใครชนะนี่เก็บกินได้เลยนะครับมาดูผลงานของโปแลนด์ก่อนนะครับนัดล่าสุดเสมอกับมอลโดวาครับในบ้านเรียกกันว่าช็อกทีเดียวนะครับโปแลนด์ขุนไม่ขึ้นจริงๆนะครับก่อนหน้านั้นชนะหมู่เกาะแฟโรได้ครับ 2-0 แพ้ให้กับแอลเบเนียนะครับชนะหมู่เกาะแฟโรแล้วก็แพ้มอลโดวานะครับก็ถือว่าเรียกกันว่าไปแพ้ทางกับทีมอย่างมอลโดวาได้นะครับโปแลนด์นะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 8 แฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 6 ครับสกอร์ต่ำ 14 นะครับทางด้านของโปแลนด์นัดหน้าเจอลัตเวียครับมาดูทางด้านของเช็คบ้างนะครับกอบกู้สถานการณ์มาได้ค่อนข้างที่จะดีครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาตัวรอดไปได้ครับชนะหมู่เกาะแฟโรไป 1-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนแอลเบเนียครับแพ้ 3-0 นะครับเสมอฮังการีอุ่นเครื่องนะครับเสมอแอลเบเนียในบ้านนะครับเกมในกลุ่มเนี่ยไปเยือนหมู่เกาะแฟโรก็เก็บได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้าเช็คเจอมอลโดวานะครับสถานการณ์ในกลุ่มนะครับแอลเบเนียนำเป็นจ่าฝูงนะครับถือว่าดูดีทีเดียวคู่นี้มาตัดกันเองครับระหว่างเช็คกับโปแลนด์ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี สำหรับมอลโดวานะครับถ้าคู่นี้เสมอตัดแต้มกันเองเนี่ยมอลโดวามีโอกาสเลยนะครับทางด้านของเช็คครับเหนือกว่านะครับอยู่อันดับ2มี11คะแนนโปแลนด์แข่งไปแล้ว7นัดนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับไม่มีแก้ตัวแล้วนะครับโปแลนด์แข่งไป7นัดมี10คะแนนครับเช็คมี11คะแนนลงไป6นัดก็ยังเหลืออีก1นัดในนัดสุดท้ายครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของโปแลนด์ครับเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำเต็มนะครับสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้ต่ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยังไม่สนับสนุนสกอร์สูงสักเท่าไหร่ครับแต่ราคาที่เปิดมาโปแลนด์ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยจะเอาอะไรเท่าไหร่นะครับเล่นกันไม่ค่อยจะเข้าขาเล่นกันไม่ค่อยเป็นทีมด้วยนะครับแล้วก็นัดนี้หลังชนฝานะครับนัดสุดท้ายแล้วไม่มีแก้ตัวแล้วนะครับถ้าแพ้เนี่ยหรือว่าเสมอพับเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลยนะครับทางด้านของเช็คครับมีโอกาสมากกว่าถ้านัดนี้เก็บ1คะแนนได้ครับนัดหน้า3คะแนนก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่านัดนี้เนี่ยเช็คไม่น่าจะแพ้ครับให้รองที่เช็คครับคู่นี้ครับราคาปอครับ ขอหูสักหนึ่งข้างแล้วกันนะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของโคนมเดนมาร์กครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสโลวีเนียคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางด้านของสโลวีเนียครับเสมอกันไปในบ้านของสโลวีเนียนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับเดนมาร์กบุกไปเยือนชนะได้ 2-1 นะครับคู่นี้มีประตูทุกนัดนะครับผลงานกันบ้างครับเดนมาร์กนัดล่าสุดชนะซานมารีโนมาได้แค่2-1เท่านั้นครับก่อนหน้านั้นชนะคาซัคสถานครับในบ้านใน 3-1 ชนะฟินแลนด์ 1-0 ชนะซานมารีโน่ 4-0 นะครับในกลุ่มเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องมีแพ้คาซัคสถานนัดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กก็เป็นขาใหญ่ในรายการเมเจอร์หลักๆของทั้งยุโรปและก็ทั้งบอลโลกด้วยนะครับเดนมาร์กนะครับ 20 นัดหลังชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 6 เจ้าไป 1 แพ้ไป 13 สกอร์สูง 11 ครับ สกอร์ต่ำ 9 นะครับ นัดหน้านัดสุดท้ายเดนมาร์กไปเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับทางด้านของสโลวีเนียบ้างนะครับเก็บ 3 แต้มสำคัญมาได้ 4 นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดไปเยือนไอร์แลนด์เหนือครับชนะมาได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นชนะฟินแลนด์ 3-0 ชนะซานมารีโน่ครับ 4-0 ชนะไอร์แลนด์เหนือ 4-2 นะครับถือว่าดูดีทีเดียวนะครับสำหรับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 10 เสมอ 7 ครับแพ้ไปแค่ 3 นัดเท่านั้นเองครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 14 เจ้าไป 1 แพ้ไป 5 ครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดหน้าสโลวีเนียเจอคาซัคสถานนะครับมาดูสถานการณ์ในกลุ่มบ้างนะครับคู่นี้คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยครับเป็นทางด้านของสโลวีเนียนำเป็นจ่าฝูงประตูได้เสียมากกว่า 1 ประตูเท่านั้นนะครับทางด้านของเดนมาร์กอยู่อันดับ2ครับคะแนนเท่ากันที่ 19 คะแนนนะครับแข่งไปแล้ว 8 นัดเหลืออีก 2 นัดถ้านัดนี้เสมอกันลุ้นกันที่นัดสุดท้ายเลยครับแต่ถ้านัดนี้มีใครแพ้ใครชนะนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยยังต้องลุ้นอยู่นะครับว่าใครจะพลาดนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของเดนมาร์กครับเปิดต่อมาแพงเลยนะครับ1ลูกเต็มน้ำ-10ไม่เต็มด้วยนะครับสำหรับค่าน้ำทางด้านของราคาครึ่งควบลูกเนี่ยน้ำไม่ถึงบวก10นะครับแฮนดิแคปมองว่าโคนมเดนมาร์กวันนี้3แต้มอาจจะมีชั วร์นะครับแต่เหลาร้อยหลามองไม่เห็นนะครับไม่เห็นเป็นอย่างนั้นครับสโลวีเนียช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีแล้วก็ฮอตมากนะครับแต่แฮนดิแคปวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดสำหรับเดนมาร์กเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ขาดทีเดียวนะครับก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเดนมาร์กอาจจะมีประตูเยอะนะครับทางด้านของสโลวีเนียเท่านั้นนะครับจะยิงถึงแฮนดิแคปหรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับนัดนี้สโลวีเนียน่าจะไม่ถึงกับบอร์ดนะครับให้รองที่สโลวีเนียครับราคา1ลูกเต็มครับน้ำเกือบ-10สวยๆที่ 0.88 ก็เต็มๆแหละครับคู่นี้รอเจ้ากับรอเจียครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้7คู่นะครับคัดเลือกบอลยูโร 2024 ครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่แรกครับคาซัคสถานกับซานมารีโนถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะตอบแพงครับแต่ก็เชื่อว่าแฮนดิแคปน่าจะข้ามได้ให้ต่อที่คาซัคสถานครับราคา2ลูกครึ่งควบ3ครับในคู่แรกคู่ที่2ครับฟินแลนด์กับไอร์แลนด์เหนือคู่นี้เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นตกรอบไปแล้วทั้งคู่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านครับน่าจะเก็บคะแนนได้มากกว่านะครับเพราะงั้นคู่นี้ลุ้นไปกับฟินแลนด์ฟินแน่นอนครับราคาครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับมอลโดวากับแอลเบเนียนะครับแอลเบเนียถ้านัดนี้ชนะนะครับ 90% เข้ารอบสุดท้ายเลยครับเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับทางด้านของแอลเบเนียปีนี้มาดีเหลือเกินนะครับในแบ่งกลุ่มเนี่ยเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเหลือแค่2นัดเท่านั้นนะครับทางด้านของแอลเบเนียเพราะงั้นคู่นี้ต่อที่แอลเบเนียครับราคาครึ่งลูกเน้นๆครับคู่ต่อไปครับทีมขวัญใจมหาชนอย่างอังกฤษนะครับวันนี้เจอกับมอลต้านะครับอังกฤษเปิดกำแพงสูงมาถึง4ลูกนะครับคู่นี้ยังมองว่าอังกฤษน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเหลืออีกแค่2นัดเท่านั้นถ้าเก็บ3แต้มได้ชัวร์ๆนัดนี้เนี่ยแล้วก็ต้องยิงให้ได้เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าทีมที่ตามหลังมาเนี่ยอย่างอิตาลีแล้วก็มาซิโดเนียเหนือค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็แรงด้วยเพราะฉะนั้นอังกฤษครับ3ลูกมันต้องมีครับลุ้นกันที่ลูกที่4ครับให้ต่อที่อังกฤษครับคู่นี้ถ้วนๆครับ3ลูกครึ่งควบ4ครับคู่ต่อไปครับอิตาลีกับมาซิโดเนียเหนือครับคู่นี้มาตัดแต้มกันเองเลยครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับอังกฤษแล้วก็ยูเครนนะครับก็ถือว่านัดนี้จำเป็นนะครับสำหรับอิตาลีต้องมี3แต้มมาซิโดเนียเหนือถ้านัดนี้แพ้ครับกลับบ้านเก็บกระเป๋ากลับบ้านรอเลยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้มาซิโดเนียเหนือไม่น่าจะแพ้เกินแฮนดิแคปนะครับกำแพงสูงถึง2ลูกเต็มสำหรับอิตาลีนัดนี้ยังเชื่อว่าทางด้านของมาซิโดเนียเหนือมีฤทธิ์มีเดชครับให้รองที่มาซิโดเนียเหนือครับราคา2ลูกเต็มหรือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับโปแลนด์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านของเช็คนะครับโปแลนด์อยู่ดีๆมาต่อเฉยเลยครับทีมฟอร์มไม่ค่อยจะดีนะครับช่วงหลังเนี่ยก็ไม่เอาอะไรแล้วนะครับถึงว่ายังมีลุ้นอยู่นะครับนัดสุดท้ายของโปแลนด์ครับเล่นในบ้านแบบนี้ครับต้องชนะเท่านั้นนะครับแต่ก็ดูจากประสิทธิภาพรวมถึงคุณภาพทีมแล้วนะครับเช็คอาจจะมีเบียดได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกไปที่เช็คครับราคาปอครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของเดนมาร์กกับสโลวีเนียนะครับโคนมเป็นเดนมาร์กเปิดราคามาแพงถึง1ลูกเต็มนะครับไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งด้วยนะครับคู่นี้ต่อขาดทีเดียวถ้าตามแฮนดิแคปตามราคาเนี่ยอาจจะให้ตามที่เดนมาร์กอยู่นะครับแต่ฟอร์มเนี่ยสโลวีเนียปีนี้ดีเหลือเกินนะครับเล่นเหนียวนะครับแล้วก็เกมสวนกลับเกมโต้ ค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์มีเดชมีพิษมีสงเยอะพอสมควรนะครับเพราะงั้นคู่นี้ให้รองที่สโลวีเนียครับลุ้นแพ้ไม่เกิน1เมตรครับรอเจ้ากับรอเจียนะครับในค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับ7คู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆเซียนทั้งหลายนะครับรวมถึงทางด้านของนักลงทุนนะครับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจจะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับจังนำรับตังกันแบบนี้ครับแอดมาได้ที่ @ ครับ 100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลาแล้วก็พี่ๆท่านไหนก็อุปการะคุณนะครับกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันดีมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อยู่กันแบบนี้ยาวๆต่อไปครับแล้วก็ทางด้านของทีมงานของเรานะครับจะหาฟุตบอลดีๆนะครับทีเด็ดแบบจังหนับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับ